สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักปักษ์หลังของเดือนเมษายนนะคะ เราเดินทางมาถึงชาวพิจิกกันแล้วค่ะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ การแบ่งวันที่ก็ได้ทั้งตะวันตกและไทยนะคะ วันนี้เป็นดวงสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ก็คือมีประเด็นความรัก มีคนคุยมีแฟนแต่งงานแล้วดูต่อได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าอยู่ให้ดูเป็นดวงรายเดือนนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเปิดกันเลยนะคะ กองแรกจะเป็นตัวตนของคุณพิจิกค่ะ กองที่2นะคะ ตัวตนของคนรักค่ะ ตรงกลางเป็นบทสรุปความรักนะคะ ไพ่สำรับ6ดาบขึ้นมากลับหัวเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณ2คนหรือเปล่านะคะ ในอดีตที่ผ่านมา มีมองว่ามันมีบางเรื่องนะที่ทำให้รู้สึกไม่ค่อยสบายใจกับเส้นทางความสัมพันธ์ตรงนี้เท่าไหร่นะคะ เหมือนกับว่ามันมีบางอย่างที่มากระตุ้นความรู้สึกไม่คุณก็เขาให้รู้สึกไม่มั่นใจนะคะ จากหน้าไพ่ท้ายสำรับเมย์มองว่าในช่วงนี้ถ้ามีเวลาที่จะพูดคุยอะไรกันได้ก็ควรที่จะเปิดใจคุยกันนะคะ เพื่อไม่ให้เรื่องมันบานปลายเนาะค่ะ เรามาดูในรายละเอียดกันนะคะ ไพ่คุณดีนะคะ มีพลังงาน Emperor ขึ้นมาใบแรกเลย ถ้าในส่วนของเรื่องของความมั่นคงต่างๆ ในเรื่องของงานเงินนะคะ หรือว่าสุขภาพอะไรเงี้ย คุณจะดีมากในช่วงนี้นะคะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย อาจจะไม่ใช่คุณที่มีความวิตกกังวล เพราะว่าคุณได้ Emperor มีความรู้สึกว่าคุณก็มีความสุขในสถานะในเหตุการณ์นะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ในตอนนี้อยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นทางฝั่งคนรักก็ได้ที่เขามีอะไรที่ไม่สบายใจนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันเนาะ เดี๋ยวเราดูของคุณก่อนละกัน5เหรียญนะคะ คุณก็รู้สึกว่าช่วงนี้ถึงแม้จะมีอุปสรรคแต่คุณก็ยังพร้อมจะเดินเคียงข้างกันเสมอระหว่างคุณกับคนรัก คุณไม่ได้คิดจะปล่อยมือจากเขาเลยนะคะ ไอ้อุปสรรคที่เข้ามาที่ทำให้เป็น6ดาบเนี่ยนะคะ ที่กลับหัวเนี่ยแหละตรงเนี้ยคุณรู้คุณตระหนักแต่ว่าคุณไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคที่มันใหญ่จนทำให้คุณจะต้องคิดสงสัยในความสัมพันธ์นะคะ9ดาบนะคะเนี่ยแหละอย่างที่เมย์บอกว่าไม่ใช่คุณไม่รู้คุณรู้แล้วคุณก็ไม่สบายใจกับ อุปสรรคที่เข้ามาแต่ว่าคุณไม่ได้เอามันมาเป็นสิ่งที่ขัดขวางนะคะทางรักของคุณนะคะยังไงคุณก็ไปต่อเนาะแล้วก็หาวิธีการแก้ไขค่ะแล้วก็มีเด็กถือถ้วยขึ้นมา confirm ว่าคุณยังไงก็เลือกเขานะคะแล้วก็มองข้ามอุปสรรคตรงนั้นไปแล้วก็คุณจะเป็นฝ่ายที่ประคับประคองความสัมพันธ์เป็นผู้นำในความสัมพันธ์ตรงนี้เนาะแฟนคุณมาใบแรกก็เป็นสี่ถ้วยเลยนะคะ ไอ้ความไม่มั่นใจตรงเนี้ยมันทำให้เขาถอยนะช่วงนี้เขาอาจจะเหมือนกับอยู่เงียบๆไม่ค่อยมาอะไรกับเราเท่าไหร่เพราะว่าเขาอาจจะคิดมากอยู่นะคะช่วงนี้ก็ต้องให้เวลาเขาบ้างบางทีเนี่ย6ดาบอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับความสัมพันธ์โดยตรงก็ได้อาจจะเป็นปัญหาของเขาเองที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ดีพอหรืออะไรแบบนี้หรือว่ายังไม่พร้อมนะคะต้องให้เวลานะคะอย่างไรก็ตามยังมี Ace of Pentacles เขารู้นะว่าความสัมพันธ์ความรักครั้งนี้ของคุณเนี่ยมันเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะคุณคือ number one คือคนที่เขาเลือกอยู่แล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้มันมีความ หวั่นไหวเข้ามาไม่ใช้คำนี้แล้วกันเนาะมันไม่ใช่ความลังเลใจนะคะอันนี้ confirm ว่าไม่ได้ลังเลแต่ว่ามันเป็นความหวั่นไหวมันเป็นความ self-doubt การสงสัยในตัวเองมากกว่านะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะราชินีถือกระทาที่กลับหัวมันมีบางเรื่องในชีวิตเขาที่เขาควบคุมไม่ได้แล้วก็เลยทำให้เขาร้อนรนอยู่ตอนนี้นะคะมีไพ่คิงถือกระทาแต่ท้ายที่สุดข่าวดีก็คือเขาจะรวบรวมสมาธิแล้วก็สามารถที่จะตกตะกอนทางความคิดได้แล้วก็ควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ในชีวิตเขาที่มันระส่ำระสายที่มันส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์หรือว่าความรู้สึกที่มีต่อคุณนะคะก็เขาจะสามารถเอาชนะอุปสรรคไปได้ค่ะด้วยตัวของเขาเองเนาะแล้วก็ด้วยกำลังใจจากเราด้วยนะคะ บทสรุปนะคะ8ดาบนะคะใน2สัปดาห์นี้นะคะมันจะยังมีปัญหาที่คลุมเครืออยู่นะคะอย่างที่พี่กล่าวไปแล้วยังไงก็ต้องให้โอกาสกันก่อนนะคะให้เวลากันก่อนเนาะไพ่ The Hierophant นะคะ คุณและเขาจะมีวุฒิภาวะที่มากพอที่จะประคับประคองสถานการณ์ที่มันยากลำบากไปได้นะคะไพ่ Hanged Man นะคะให้เวลานะช่วงเวลานี้อาจจะอึดอัดนิดนึงนะคะแต่ว่ามันจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนค่ะแล้วก็พลังงาน The Empress ขึ้นมาตอกย้ำว่าคุณทั้งคู่ยังเป็นคนรักที่ดีต่อกันนะคะแล้วก็ยังมีความเหมาะสมคู่ควรกันอยู่ท้ายที่สุดก็จะได้ลงเอยกันแบบ happy นะคะ ให้เวลานะเดี๋ยวเราเปิดไพ่ Oracle กันต่อเลยนะคะ หน้าไพ่สลับข้างกันได้นะคะจันชาวสองเนาะ มาไปแรกที่ True Love เลยนะคะ ไพ่รักแท้ขึ้นนะคะไพ่ It is safe for you to love แล้วก็ Give relationship a chance ไพ่ก็สนับสนุนคำทำนายในส่วนของ tarot เมื่อกี้ว่า ให้โอกาสซึ่งกันและกันให้เวลาซึ่งกันและกันนะคะคุณสองคนเป็นรักแท้ของกันและกันนะคะยังไงก็แยกจากกันไปไม่ได้หรอกขาดกันและกันไปไม่ได้แล้วก็มันปลอดภัยที่จะไปต่อกันนะคะ confirm นะ เดี๋ยวเราเปิดไพ่คำแนะนำให้อีกนะคะ อันนี้เป็น Angel Answer นะคะ No need to worry นะคะ wait แล้วก็ let go ไม่มีอะไรที่ต้องวิตกกังวลนะคะ ก็ พยายามปล่อยวางนะคะ อะไรที่เราทำได้ก็ทำนะคะ อะไรที่เราไม่สามารถควบคุมได้ก็ต้องให้เวลาไปก่อนนะคะ wait ขึ้นนะเนาะ แล้วก็ let go ก็คือการปล่อยวางก็ตรงตัวเลยที่เมย์พูดไปเมื่อกี้ทั้งหมดนะคะ เมย์ก็มองว่าเมื่อคุณได้เข้ามารับฟังคำทำนายตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้คุณได้เข้าใจสถานการณ์โดยรวมแล้วก็เข้าใจคนรักมากขึ้น แล้วก็ ใจเย็นลงอะนะคะ แล้วก็ให้เวลาซึ่งกันและกันนะคะ เดี๋ยวเราปิดท้ายคำทำนายวันนี้โดยการเปิดไพ่ Love Message นะ พลังงานหนึ่งใบนะคะ น่าจะเป็นใบนี้นะคะ เพราะว่าเข้ามาตรงมือของเมย์เนาะ A message for you นะคะ I'm thinking of you this very moment. Your love fills me with light. I love you เนี่ย คนรักฝากมาบอกนะคะว่าเขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาเลย วินาทีนี้เขาก็คิดถึงคุณ เพราะว่าคุณคือแสงสว่างในชีวิตที่มาเติมเต็มชีวิตเขานะคะ หวานหยดเยิ้มเลยนะคะ ก็ให้คุณได้รับรู้ไว้จะได้สบายใจเนาะค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณชาวพิจิก แล้วก็ชาวสองทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม ถ้าคุณชอบคำทำนายของเมเม่ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวหรือว่าสนใจหินมงคล ช่วยส่งเสริมความรักความสัมพันธ์ก็แอดไลน์ที่ขึ้นในข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ